อีแม่ใหญ่ข่อยว่า บ่ได้ดอก คันมันเป็นแบบนี้ ข่อยสิไปเว้าความจริงสู่อีแม่ฟังเบิ่งก่อนนา หาลาวฮู้ข่าวว่าอีพ่อบวชอยู่วัดบ้านดอนหว่าน หาลาวดีอกดีใจขึ้น บ้า มาฮอดบ้านฮอดเฮือนมาแต่จังหันแล้ว สิเอิ้นใส่อีแม่เบิ่งก่อนนะ ว่าลาวเฮ็ดหยังอยู่ แม่ แม่เอ้ย อีแม่
อ้าว ไปเอิ้นหยังกะดอกกะเดียดแต่ยัง
เอิ้นตั้งหลายเทื่อหลายทีก็บ่ปากบ่เหือ บ่ได้แท้จะอยู่ใกล้ๆ นี่ตินี่แม่เนาะเนี่ย
เออ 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 อยู่นั่นดิ
แม่
แม่หยัง
แม่นเจ้าได้ยินข่าว ได้ยินข่าวอันใดบ่ว่าถ่อแม่
ข่าวอีหยัง
ได้ยินข่าวพระข่าวเจ้าบ่ว่าถ่อแม่
เอา พระบ้านท่าลาดบอกเลขถืกติ
โอ้ย ก็บ่แม่นพระบ้านท่าลาดบอกเลขบอกเบอร์ถูกดอกแม่
แม่ตะเคียนไปบอกเลขหลวงพ่อพระครูติ
บ่ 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 บ่
จักเดี๋ยวกูไปก็ยังเห็นชุดไทยหอยลากซากอยู่ซั่นเนาะ คือ
ติ เออ คันผู้ถืกก็สิถืกอยู่ละแม่ ผู้บ่ถืกก็สิบ่ถืก
ข่าวพระ
ตอนนี้บุญกองได้ข่าวพระซะนี่แม่เอ้ย
พระไปหยัง พระตกน้ำซั่นบ่
พระบ่ได้ตกน้ำแม่
พระตกหยัง
บ่ ข่าวบุญกองได้ข่าวหลวงพ่อโกย บวชอยู่วัดบ้านดอนหว่านซะนี่แม่ เดี๋ยวนี้แม่
ไผเกาะ
หลวงพ่อโกย
โกยใดอีกบัด
เอ้า หลวงพ่อโกยผัวเจ้านั่นแหม
โอ้ บักโกยนั่นบ่
ว้าย
ไอ้หยัง
ลาวบวชเป็นพระแล้วสิไปว่าบักโกยจังได๋แม่
โอ้ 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 อันบวชแล้ว
บวชแล้ว
โอ้ย เหมือนความคิดปานนั้นบ่หือ
บ่ ลาวบวช ลาวบวชแล้ว เจ้าจะไปเว้าบาปเพิ่นหลาย
โอ้ย โกยกองเอ้ย
เออ
อัน 9 บวช 10 บวชก็บวชโลดนั่นเถาะ บวชแล้วก็บ่เห็นมาบอกเลขแม่ถืกจักเทื่อดอก แม่บ่สอน แม่บ่ซ่อนดอกกอง
บ่ได้ บ่ได้แม่ ข่อยว่าบ่จังซั่น เจ้านี่ควรสิไปหาเพิ่น
ไปหาเฮ็ดหยัง
บ่จังซั่นก็เซาเครียดให้เพิ่นจักหน่อยแหน่แม่
เครียดเฮ็ดหยัง
ซุมื้อนี้เฮาทุกข์เฮายากนี่ย้อนว่าเจ้านั่นซื้อแต่เลขหลายคักซะเด้แม่
เอา มึงย้านอยู่ที่ความทุกข์
เอากะย้านตั๊วเนาะหือ
เอาย้านทุกข์
เออ
ลองให้แม่ถืกเบิ่ง 1 ตุลานี่
เป็นหยังล่ะ
แม่สิพาความทุกข์ไปถิ่มพัทยาเบิ่งนี่
โอ้ คันมันทุกข์เนี่ย
เออ
แม่เอ้ย
แม่หยังล่ะ
คันหามันบ่ถืกนั่นเด้แม่
กะจังว่ามันทุกข์อยู่จังซี่นั่นล่ะ
นั่นล่ะแม่เอ้ย เงินเทวดาแม่นหาจั่งใดมันก็หายาก มันบ่แม่นธรรมดาเด้แม่
จังว่าล่ะกอง
บ้าแม่เอ้ย
ว่าจังใดลูกเอ้ย
ให้ข้อยถามเจ้าแน่เถาะแม่
ว่า
กระท่อมนาหลังนี้นี่ ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดแม่ ข้อยถามเจ้าแน่ จะมาหมั่นจะมาคงแท้
ว้าย บ่หมั่นจังใดกวาง
เออ
อันตอกก็บ่แม่นตอกธรรมดาเด้ เอาหวายพุ้นเด้ไปเฮ็ดตอกเนี่ย
มันเอาหวายเฮ็ดตอก
หวายเฮ็ดตอกมันจังหมั่นเฒ่า พ่อใหญ่โกยพ่อมึงเนี่ยไปตัดดึงมา ลาวเฮ็ด ลาวเฮ็ดทำดีเฮ็ดดี ห่วยนาย โอ้ ห่วยนาย โอ้
ลาวเลี้ยงช้างบ่แม่
เฮ้อ
ลาวเลี้ยงช้างบ่พ่อใหญ่โกย
อันบ่เลี้ยง ช้างบ่เลี้ยง
ติ
เลี้ยงแต่ควายบักตู้ขี้ตานั่นล่ะ
โอ้ ตัวจ้อยๆ นั่นติ
ตัวจ้อยๆ นั่น
บ้าแม่เอ้ย
เฮ้อ
สระหน่วยใหญ่ๆ นี่ผู้ใดเป็นผู้กลเจ้าแมคโครมาแต่ไสแม่ สมัยตะกี้แม่
เอากะแม่นเฒ่าพ่อใหญ่โกยน่ะเป็นผู้กล
เอาบ่ได้เป็นแมคโครติ
มันสิมีแมคโครแมคค่ามาแต่ไส สมัยก่อนนั่นมีแต่บักจกนี่แหละกับบักปุงกีเนี่ย ซิดขึ้นซิดขึ้นหม่องใดมันเลยกัดพั่วเนี่ยเสียบสาดเสียบซิดเสียบซิดคือรถกอง
ปาด กลจั่งใด๋จะมากลคักกลแน่แท้แม่เอ้ย
ใช้เวลาอยู่ 3 ทิศเท่านั้นเด้
ปาด จะแม่นมันเนาะแม่เนาะ
พ่อมึงสู พ่อสูดู กู
เอาแม่เอ้ย กะต่าหว่านข้าวหมู่นี่ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดคนสานน่ะแม่
หน่วยนี่บ่
เออ หน่วยนี่ล่ะ
ความสิขาดเด้ล่ะเนาะ
ขาดแล้วนั่น
ก้นกับพ่อจองป้องนี่ล่ะ
เออ หรูแล้วแม่ ก้นกะต่ากะได
เฒ่าพ่อใหญ่โกยตัวละกวาง
โอ้ ช่างขึ้นกอไผ่ได้ตัวละเนาะ
โอ้ย เล่าน่ะขึ้นไปตัด
เออ
ตัดแล้วกูก็เหย้า เอาดึง ดึง เฒ่าดึง ดึง ดึง ว้าย ลง ติ รวย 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 เดี๋ยวมักน้องคือหยัง
โอ้ มักสาน
มักสาน มักเฮ็ด
หมู่ไส้หมู่นี่ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดไว้แม่ เจ้าได้ใส่อยู่ใส่กิน เจ้าว่ามันขาดดอกแม่
ของพ่อใหญ่โกยนั่นละ
บัดกะต่าหมากขาดขาดห่างๆ ของเจ้านี่ไผสานให้เจ้าละแม่
หลวงพ่อใหญ่โกย
โอ้ ไสว่าสิไปซื้อตลาดชุมพลซั่น คือขาดคักขาดแน่แท้ซั่นน่ะ
กูไปเลาะเบิ่งแล้ว
เป็นหยังล่ะ
บ่คือ
บ่คือ
บ่คือฝีมือเฒ่าโกยว่ากูว่า
มันบ่งามติ
บ่งาม บ่ถืกตา
โอ้ จ้า เจ้าเลยบ่เอา
เฮ็ดพอจะเงิงจังงังนี่ โอ้ย มาเอาตีนบ่ฉานขึ้นมา
เอาแม่
เออ
เดิกเดิกเดินเดินมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ มากู้ข้าวกู้น้ำ หมู่เจ้ามาจั่งใดกันวะเถาะแม่
ตะกี้มีควายเนาะ
เออ
ก็เอาควายมานำดิ มาผูกกินต่อเฟียง
เออ
มาแต่ตี 3 ก็เอาเฟียงน่ะอัดฮูบักกะโลง
เออ
ย่านพี่น้องได้ยินวิดบ้านจังดึงอันเฟียงออก
โอ้ เป็นจังซั่น
เออ ตั้งแต่เอาขี้ตมอัดไว้
บัดยามเจ้าไข้เจ้าป่วย
เออ
ผู้ใดหาหว่านหายาให้เจ้าล่ะแม่
เฒ่าพ่อใหญ่โกย
โอ้ บัดยามหนาวๆ นอนถงจังซี่ ผู้ใดห่มผ้าให้เจ้าแม่
กะเฒ่าพ่อใหญ่โกยแล้ว เดือน 11 12 ลมว่อยๆ นอนเคาะเข่าตีเข่านอนอยู่ซุ่ม กะเฒ่าโกยน่ะตุ้มผ้าให้
โอ้ บัดยามเจ้าบ่มีแฮง เจ้าปวดขา ไผบีบให้เจ้าล่ะแม่
เฒ่าโกยแล้ว
เอา มีแต่อีพ่อติแม่เอ้ย
มีแต่พ่อล่ะเฮ็ดน่ะ
เจ้ามาจ่อยมาแห้ง เจ้ากินบ่ได้นอนบ่หลับซุมื้อซุเว็นนี่ เจ้าคิดฮอดไผแม่
คิดฮอดเฒ่าพ่อใหญ่โกย
เอ้า คิดฮอดพ่อใหญ่โกยติ
เออ
คิดฮอดแฮงบ่แม่
แฮง
แฮงคักบ่ แฮงส่ำใดแม่
กูบ่ได้ปั๊มเบิ่ง
โอ้ย มันคนละอันคนละแบบ แม่เอ้ย เจ้าลองเว้าลองว่าเบิ่งหัวอกกันเป็นแม่ฮ้างนางหม้าย มันเป็นจั่งใดแม่ ซุมบ่มีผัวนี่ เว้าสู่ข่อยสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านท่าลาด เว้าม่วนๆ สู่ข่อยฟังเบิ่งแม่
ทุกข์อีหลีดอกกองเอ้ย ความบ่มีผัวนั้น
นั่นแล้ว
กูเห็นแต่ไทบ้านทั้งเมือง กูก็ว่าสิซื่อมันสิสำบาย บ่ได้แท้ บ่มีผัวส่วน บ่มีผัวต่างมาลำบากแท้ๆ
นั่นแล้ว แม่นบ่ เฒ่าพ่อวิชัยนี่เมียลาวตาย
นี่แฮงทุกข์
เมียลาวบ่อยู่นำก็เป็นทุกข์ บัดซุมเป็นแม่ฮ้างนางหม้าย ซุมบ่มีผัวนี่มันทุกข์ส่ำใด เว้าเบิ่งแม่
ยายชราเฒ่า คือเห็นเฒ่า คือเห็นเทียก คือเฮ็ดเวียกนั้นซอยสร้างผัวแก้วบ่ลาวาง ถึงสิปายาห่างก็ถือว่าธรรมดา ผัวคืนมาก็ดีใจเร่งขยันทำช่วย ช่วยเหลือเกินคราวนี้ ถืกผัวปาหนีบ่คงเต้าคุณโยม ลูกสาวเป็นกำพร้าโสดเป็นนาเวทนา บ่แม่นแต่กำพร้าพันซ้ำถูกอับจนยายเอ้ย ย้อนว่าตนมารดาแล่นตายแต่น้ำปิง เสียนบ่ดีก็เลยล้มตกตมเอ้ย ได้เปลี่ยนน้ำ ได้เปลี่ยนน้ำ
มันเป็นจั่งใดแม่ เว้าแจ้งๆ ขาวๆ มาด้วยแม่เอ้ย
บ่มีความสิเว้ากะนึงเจ้าเฒ่าพอโกย คือ
คึดคักคึดแน่ปานนั้นติแม่
คึดแต่มื้อลงเฮียน
เอ้า คือบ่เอิ้นคืนแต่มื้อที่แรกซั่นน่ะ ข้อยบอกให้เอิ้นอยู่ คือจะว่าเอิ้นหัวปอดมันหยัง คือว่าจั่งซั่น
กูย้านกูเสียเหลี่ยม
ติ เอา มันมีเหลี่ยมมีลายคือกันติแม่
ว้าย บักเฟี้ยงก็ยังน้อยกว่าเหลี่ยมกูได้อยู่นี่
ติ
โอ้ ย บ่มีความสิเว้า ข้านิ่งเจ้าเฒ่าภูมิพวมเนื้อ ควายเข้าสวนเขาปัดเกิดฮอดท่วมพ้นถึกว่าโบราณไข ไฟไหม้แนวนาดอนจังพบเห็นหนูน้อย น้ำท่วมอูของจีน้อย จังเอ็นโตของจีลอยากแท้น้อ เป็นแม่ห่างพ่อปันสร้างนั่นลาโพน พองอยากอายกะงอนก้นแนวบันแก่ถึกผัวป่าพี่ที่ว่าพรเอ้ย
พี่จังได๋บ่แม่นเขาเป็นน้องติแม่ สมพ่อเจ้าบ่ถืกเลขนะแม่เอ้ย มันเป็นจังซี่ล่ะ เออ
แม่นบ่เฮ้อ
เออ
โอ้ย โอ้ ปัญหาควางท่วมตกดอดหวนอ่อนอยู่คือบา ยินว่าผัวของผาเป็นหลวงตาลูกเว้าตอมเล่าคงอุกอังคอจังนี้เขาดอกวาดวาง นี่ละน้องเพิ่นว่าหนูกัดผาจังหูค่าของคุณแมวลูกเกียนเดียวยามใดกะนึงงอดพ่อแม่บัดบ่ได้ลูกน้อยจึงหวนพ่ออีแม่ นี่ละโยมเอ้ยกวางเอ้ย
จ้า
คือต่อญาติพี่น้องบ้านทาราชนี้
เป็นไดแม่
เพิ่นกะบ่หัวซา
เพิ่นหัวซาอยู่ดอกแม่เอ้ย เพิ่นเหลียตนเจ้าอยู่ดอกแม่
เหลียตนคือนางเซย
เพิ่นกำลังนั่งฟังอยู่
พอปานมาสามตัวได้เห่าหอนเล่มกลาง ตาบ่ฟังจังได้ทั่ว หูบ่นัวจังได้หนวกเด้นอ หนวกกะผัวบ่พบพร้อม พออยากเอิ้นในตาวขึ้นว่าแล้วให้สา
อดเอาทนเอาเด้อแม่เด้อ อย่าฮ้องอย่าไห้หลายเถาะแม่เอ้ย บุญกองไปเอิ้นคืนก็ได้ดอกแม่ อีพ่อลาวอยู่บ่ไกลดอก วัดบ้านดอนหวานนี่ล่ะแม่
สิโตนข่อยบ่โยมแม่
อย่าโตนอยู่แล้วว่า
โอ้ย ว่าแล้วไอ้สะอื้นจ๋าต่อลูกสาวตน ว่านางเอ้ย แม่ของทนบ่มีไหวนั่นทั่วใหญ่เจ้ายวงกลาง คันขืนเป็นแม่ฮ้างต่อไปเอ้ย คงหมดบอดคัน กึดฮอดพ่อเจ้าหายอยากตายถิ่มนั่นต่อกันดอกกองเอ้ย
อย่าเพิ่มตายเถอะแม่ ขึ้นฮอดส่ำนี้มันบ่ตายดอกแม่
เว้ามาแม่ละเมื่อยคำเอ้ย
เนี่ยจะมาม่อยลงม่อยลงแต่ว่าเถาะแม่ เห็นว่ากะได้
คึดฮอดพ่อพ่อโกย
คึดฮอดแฮงบ่
คึดฮอดแฮง คึดฮอดพ่อสู
ธรรมดาละแม่ อดเอาแม่ อดเอาแม่
พ่อมึงเอ้ย มาเถิน
มาจั่งใด ลาวเป็นพระ ลาวเป็นพระอยู่
โอ้ย คันขืนเป็นแม่ฮ้างต่อไปนั้นคงหมดหมอดกัน เกิดฮอดพ่อเจ้าอยากตายถิ่มนั้นทอกัน ถ้าปากันครั้งนี้นั้นเป็นย้อนว่านำความฝันดอกกองเอ้ย
นั่นข้อยว่าแล้ว ผู้ใดผิดบัดนี้แม่
กูนี่ล่ะ
นั่นตัว ผิดก็บ่แม่นดอกแม่ ผิดก็ถืกได้คือกัน รู้อภัยให้กันและกันก็ถืกไกลยันดอกแม่
แม่นบ่ฮือ
เออ
โอ้ มึงก็เว้าให้กำลังใจกูจังซี่แน่แม่
เอา คันลาวกลับมาก็ขอโทษขออภัยอโหสิกัน ส่ำนั้นลาวก็ดีใจซะเด้ล่ะแม่
การพระนั้นจินใจจึงไล่ผัวหนีเวร บ่โทษเวรหรือกรรมสร้างอันใดเลย เจ้าพ่อง่ายว่าตูกเก่งนอสักใส่บ่ยอมให้รู้อภัย คันแม่นพ่อเจ้าบ่ได้นั้นกลับเต้าคืนมา บอกว่าตายเป็นผีแม่นบ่มีเจ้ายามฟื้น ถึงคืนของกาสิสู่ฝืนกฎเกณฑ์เอ้ย กาสิฟั ลาคำเอ้
ว่าจะได้ละแม่
ย ฟังแม่เด้อ ลูกหลาให้ไปเอิ้นอีพ่อ
ไปเอิ้นว่าจั่งใดล่ะแม่
บอกว่าแม่แจ่มเจ้า นานคึดฮอดเหลือหลาย เรื่องที่มันกายมา รู้อภัยหมดสิ้น บอกไร้ศีลลาผืนผ้า ลาสิกขาเอ้ย นั่นโค้งเต้า นั่นโค้งเต้า
มาบอกอีพ่อสึกว่าทอ
สึกซะอย่าสิอยู่เถาะ
โอ้
ลานางเอ้ย ถึงฐานะสิบ่ก้าวแม่นจนให้ไงพ่อยัง แม่สิบ่ให้พังผิดพลาดอีกหนสอง คอยประคองผัวแพง บ่แสงเวียนเย็นเศร้า หากว่าเราบ่พาเล่น บัดเบอร์สิบ่เกี่ยวพาเกี่ยวใส่แม่บ่ย่านน้ำเสียนสิคอยยอง แม่สิขอยกย่องตืดทูนปานพระอินทร์ คันได้ยินคำจาด่าเล่ายิงยิงเป่า
โอ้ คันบ่สิบ่ปล่อยบ่ด่าอีกต่อไป
แม่สิเซาปล่อยเซาด่ากอง คันได้ยินด่าแล้วยิงโลดหนังสติ๊กแน่ๆๆๆ ปัง
เออ
เดี๋ยวลูกซองยิงกับพ่อกูสิตาย
ข้อยสิซ่อมเบิ่งคักๆ นี่ล่ะแม่
ถึงว่าเฒ่าโกยสิกินเหล้า แม่นเหมือนเมา แม่บ่จม แม่บ่จม
สิบ่เว้าบ่ว่าแม่นกินเหล้าก็สิบ่ว่า ป๊าด สมาใจพระแท้แม่
ขมปานใดกะบ่ย้าน น้ำเสียนสิคอยยอง ลาคำเอ้ย เพียงว่าพ่อเจ้านั้นต้าวบ้านลาเพศพรหมจรรย์ กาเป็นอันพอใจแม่เคียงนอจอม ขอให้แนวเข้าปั้นไปลำพัน นั่นบอกเมือง เปียงสีเหลืองออกแล้ว พระเล่าโค้งนั้นต้าวมา เห็นใจแม่ต่อลูกหลา โอ้ย คือทอดผัว โอ้ย บ่แม่นแม่นั่นแปลงเอา เว้าตามใจมารดา เปล่งน้ำตาออกมาพร้อม อย่างให้จอมหมองเศร้า ทอนางเอ้ย ฟ้าวฟ้าวน้อย เป็นกำพร้อยเนื้อคู่เพียงฮู้ว่าสัวดี แม่กะเว้าได้ส่ำนี้ สิเว้าต่อหูคอตันแน่ คันบ่เห็นผัวเพ็ง บอกว่ามรณามี
จะมาสิตายง่ายตายดายแท้ละแม่
ตายคักๆ ละอาเอ้ยพี่นางเอ้ย
อดเอาหายใจไว้ยาวๆ แม่อย่าเพิ่มตาย ข้อยสิไปเอิ้นให้ดอกแม่
มึงสิไปอยู่ติ
เอาไปว่าแต่เจ้าบอก
จริงนะ
จริงสิ
แน่หรือ
แน่สิ
โอ้ย คำลูกเตือนแต่กี้มารดาได้ว่าเชื่อถือ คงบ่เสียเพราะเจ้านั้นไปแท้แม่นทอใหญ่ เอวังจบภาคไว้บรรยายกอบคะนิ่งผัวแม่บันทราช หนองปลาแดกเอ้ย อย่าเฝ้าหัวขวัญหลานท่านผู้ฟังทั้งค่าย ผีป่าพวมเสียวให้ เอาของดีนั้นย้อยืนฟังและบ่ลูบทน พวกหมู่เจ้าต้องได้รับรองได้ ข้านั้นนั่นละนา สารทาน น้ำเอ้ยน้อ น้ำสร้างไพใสเลิง